I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Captain Kitty Idle อาร์ พี จี War เหล่าทหารแมวเหมียวต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นกัปตันแมวตัวใหญ่ที่จะต้องมาพัฒนาอาวุธต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดทั่วโลก เราจะได้เห็นเจ้าแมวนี่หลากหลายประเภทต่อสู้กันอย่างสุดมันกันเลยทีเดียวนะ ณดินแดนของเจ้าเหมียว เฮ้ยสัตว์ประหลาดบุกช่วยด้วย มันมาแล้ว เตรียมอาวุธออกลุย นี่โอ้โหตอนนี้นี่เราจะต้องนี่ยิงบาซูก้า ทำลายมันดูท่ายิง <laughs> นี่ตอนนี้อัปเกรดให้ยิงแรงขึ้นโอ้ยท่ายิงสุดสุดเฟี้ยวมาปิดเกตของมัน ทำลายไปเลยเพื่อนจ้าจิ้ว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 เรียบร้อยอุ้ย stage สองไม่จบง่ายๆงั้นสินะเอ้ยตอนนี้เจ้าตัวเล็กสัตว์ประหลาดเม่นออกลุยเอ้ยแป๊บเดียวน่าจะชนะเอาละเรียบร้อยครับผม stage สามอุ้ยด้านบนนี่แม่บนหัวเจ้าแมวเหมือนจะมีพลังพิเศษอะไรก็ไม่รู้เออ stage สี่แล้วจ้าฉีดยาครับผมอุ้ย กระสุนยักษ์ mutant <laughs> แม่เกตถึงกับ ระเบิดกระจุยยาเรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องตามหาลูกเรืออุ้ยเจ้าแมวใช้ปืนนะผมนี่มาแล้วเจ้าเหมียวอุ้ยช่วยยิงปืนนะผมยิงครั้งละหกแม่ยิงแรงกว่าเราอีกนะเราสามารถอัปเกรดได้ครับผมเพิ่ม damage ให้กระสุนเป็นสามนี่ตอนนี้ก็ใช้เพชรในการอัปเกรดอะไรต่างๆเพชรสีเขียวอืมให้กำจัดศัตรูสองร้อยห้าสิบตัวเป็น quest เดี๋ยวตอนนี้นี่ตัวใหม่ต้องใช้เงิน ห้าพัน นะผมอยู่กับเจ้าแมวแบบว่าตัวน้อยตัวนี้ไปก่อนยา วิลัวๆ stage แปดแล้วเพื่อนน่าจะได้เวลาอัปเกรดปราบวิอัพได้หลายขั้นนะเนี่ยนี่ยิงครั้งละเก้าเฮ้ย โอ้โหเกตกระจุย นี่เจ้าบอสเจอกระสุนพิเศษนะผม ไอ้ไม่น่ารอดเออหือวิข้ามมาที่แบบใหม่ครับผมตอนนี้อยู่ที่ดินแดนหิมะมีโฆษณาให้ดูด้วยเพื่อนไว้ก่อนละกันตอนนี้ stage สิบสองอ่าค่อยๆเก็บเงิน ปับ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 กระสุนโคตรแรงเลยนะนี่ก็คือเฮ้ยน้ำยา booster หนึ่งร้อยแปดสิบวิอ่ายิงอัตโนมัติโอ้ยทำไมยิงเร็วกว่าเราอีกเฮ้ยขี้โกง เรียกได้ว่าไม่เมื่อยมือกันเลยทีเดียวสบายสบายแล้วนะอัปเกรดปั๊บปรับนี่โอ้ยกระสุน โจมตีครั้งละสิบหกนี่แรงเกิน เออเดี๋ยวเราจะต้องเก็บให้ได้ ห้าพัน โอ้โหกระสุน mutant เจอเจ้าบอสตัวนี้ อุ้ยบอสหิมะ อืมยิงกระหน่ำเข้าไป อุ้ยไม่อัปเกรดมานี่สู้ยาก โอ้ตอนนี้มาถึง stage ยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนมาเป็น map ที่สามกันแล้วนะ gate ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อุ้ยเปิดกล่อง โอ้โหนี่มันกระสุนพิษครับผมอ่าเรามาเปลี่ยน missile กันเถอะปราบใส่เข้าไป มาแล้วเพื่อนอุ้ยกระสุนนี่สามารถยิงสลับสลับกันได้ครับผม แม่เป็นกระสุนที่ทำให้ศัตรู slow เมื่อกี้ รอให้เงินครบ ห้าพัน นี่ปีศาจกระดองหอยทากตายซะเถอะเพื่อนเฮ้ยตายสักที ได้เวลาแบบว่าเรียกเพื่อนคนใหม่ อืมนี่มันหุ้ยหุ่นยนต์แม่ช่วยยิงแนวหลัง ว้าวหุ้ยพลังฉีดยาครับผมโคตรโหด ต่อไปก็ดูซิใช้ เก้าหมื่น อัปเกรดอันนี้รอไปเลยแล้วกันนะปรับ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 โจมตีครั้งละ ยี่สิบห้า แล้วจ้า โอเค stage สามสิบห้า แป๊บเดียวเท่านั้น แม่ตรงนี้นี่ใช้เงินจริงในการเติมอาวุธ โอเคสำหรับตอนนี้นี่เราก็ลุยไปก่อน ส่วนอันนี้คืออะไรเอ่ย พวกแร่ต่างๆ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเหรอ โอ้โหบอสแมลงปีกแข็งโจมตีครั้งละ ห้าสิบ ไหวไม่เอ่ยเรียบร้อย นี่สบายสบายอัปเกรดวิเดี๋ยวก่อน ได้พลังพิเศษมา อุปกรณ์ทั้งหมดบวก damage สี่เปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นโจมตีบอสแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าทุกอย่างบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ไปก่อน แม่อยากจะแบบว่าเปลี่ยนอาวุธจริงๆ ไปเลยจ้า เจ้าแมวเหมียว ยิงกระจุย อุ้ยเลือดของฐานนี่ก็ยังไม่เยอะ แป๊บเดียวก็ได้ สองพัน กันแล้วนะ เจ้าพวกนี้สามารถที่จะเอาเงินมาอัปเกรด พลังโจมตีได้ครับผม ปั๊บปรับอ่า อัพเท่านี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะลองผ่านด่านไปเรื่อยๆ ดูซิว่าจะมีการปลดล็อกอะไรใหม่ๆ เออเอ้ย ด่านที่ห้าสิบแปดแล้วเพื่อน โอ้โห ยิงแรงเหมือนเดิม ว้าว ห้าสิบเก้า ใกล้จะเจอกับเจ้าบอส ออกไปแล้วจ้า เจ้าบอส อุ๊ย auto หมด ดูโฆษณาใหม่สิ กลับมา auto กันอีกครั้งหนึ่ง โจมตีแบบว่าแรงพอหรือยังเอ่ย อุ้ย เออ หกพันแล้วจ้า อัปเกรดไปดิ อย่า อุ๊ย ตอนนี้เหมือนจะมี skill ใช้สองหมื่น อื้อหือ เฮ้ย skill อะไรวะเนี่ย อย่า หุย missile ยักษ์ <laughs> แม่ถล่มทีเดียวฐานแตกครับผม เฮ้ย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  ยังไง ยังไง เฮ้ย ใกล้ฐานแล้วเพื่อน เอ้ย ตายก่อน โอ้โห เกือบ แน่ สงสัยคราวนี้ต้องอัปเกรดให้มันเยอะๆเอ้ย Critical Damage บวกไปดิ โอเค โอ้โห โอ้โห ยิงกระจาย นี่ครั้งละ เก้าสิบสอง ตัวไหนก็ไม่รอดนะผม อืมโผล่ปุ๊บแทบจะตายทันทีเลยนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาเกือบจะถึงด่านที่ร้อยกันแล้วนะทุกคน แม่เงินก็ยังไม่พอ แต่ได้ห้าหมื่นแล้วจ้า นี่ยิงแรงอยู่ ว้าย อืม เงินบานนะผม เดี๋ยวรอแบบว่า เก้าหมื่น ได้เลยนะ ถ้าจะยิงแรงขนาดนี้ นี่มันถ้ำ dungeon นี่ เดี๋ยวเราจะลองลง dungeon ครับผม Predator จัดไป โอ้ นี่มันสู้กับเจ้าปลาไหลแห่ง dungeon อยู่ในแบบว่าล้อรถ เลือดนี่ ยังไงครับผม โอ้ย โดนโจมตี เฮ้ย เวลากำลังจะหมด เร็ว ไหวไหมเพื่อน อุ๊ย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  อุ๊ย ได้อยู่ ได้อยู่ ว้าว เรียบร้อย เอาแบบว่าอันไหนกันดี อันที่สามละกัน ได้กล่องครับผม เฮ้ย อู้ อะไรวะเนี่ย Dragon Missile ครับผม นี่ปลาหมึก แล้วก็อีกอันนึง Tesla Missile สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ อืม มีแบบว่าระดับความหายากทั้งนั้นเลยนะ นี่ missile ใหม่ แหมอย่างโหดเลยนะเนี่ย <laughs> รับของรางวัล โอ้โห โอ้โห Nightmare เออ อุ้ย missile ถล่มจากฟากฟ้า เฮ้ย อื้อหือ ตายแน่แกเอ๋ย โอ้ย ฝน missile เดี๋ยวเราก็สวมอันนี้แทนเจ้าอันนี้ละกัน ไปเลยเพื่อน กระสุน missile โหว้าย แรงเกิน ใกล้จะ อื้อหือ ปลดล็อกตัวใหม่ได้แล้วนะ เงินของเรามี แปดหมื่น แป๊บๆก็มาถึงด่านที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เจ้าตัวใหม่ครับผม เป็นเจ้าโดรน นี่มีโดรนมาช่วย แม่คอยยิงสกัดอยู่ด้านบน แล้วต่อไป หุย สองล้านกว่า แมวอัฟโร เฮ้ย ไม่ค่อย critical กันเลยนะเนี่ย อย่า missile ปราบมัน โอ้ย เต็มหน้า กว่าจะใช้ได้ตั้ง ห้า นาทีกันเลยนะ dungeon ต่อไป ลองลุยดูละกัน อุ้ย หนอนนรกไป กำจัดเจ้าหนอนนรก โอ้ย โหดเกิน มาเป็นแบบมาเป็นฝูงครับผม เฮ้ย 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 ไหวไหมเพื่อน เฮ้ย มีตั้งห้าตัวเลยล่ะ โอ้ย อย่าบอกนะ ตัวแรกตายเสร็จปุ๊บ ว้าย อย่างนี้ไม่น่าไหว อุ้ย หนอนนรกทำลาย เอือ ค่อยกลับมาทีหลังแม่นายยังไม่ได้เก่งอะไรมาก เฮ้ย มีภาษาไทยด้วยเหรอ เพิ่งมารู้ <laughs> แม่จะได้รู้แบบว่าเอฟเฟกต์ของพวกนี้ เราสามารถที่จะเร่งความไวด้านบนได้ด้วยนะอีโอ้ย ลองเป็นเวลา สาม นาที ความเร็วเกมเป็น สอง เท่า เฮ้ย บอสนี่ เร็วแรงสุดๆอย่าโอ้ยโอ้ย auto หมดพอดีเอาละเพื่อนตอนนี้ ตัวใหม่ครับผมนี่แมวยิงปืนอ่าเดี๋ยวตอนนี้นี่เราพร้อมจะลองไปที่ dungeon กันแล้วนะเอาละเพื่อนลุย ไป มา missile อือหือ เฮ้ยกำจัดไปได้หลายตัวครับผม ว้ายอีกนิดเดียวน่าเสียดายที่ยังไม่ผ่านตัวนี้โอ้โหแย่จริงๆโอเคนะครับผมแม่เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมนี้เล่นเพลินๆไม่ต้องกดอะไรมากแนว idle นั่นแหละนะทุกคนใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการตามหาเกมใหม่ๆมาแนะนำกันอีกนะใครมีเกมไหนอยากจะแนะนำให้พี่เล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ